วันนี้มีโยม ได้เข้ามาทำบุญ สุนทาน เนื่องจากเขาบอกว่า ดวงไม่เหมาะเคราะห์ไม่ดีราศีไม่ผ่องใส ได้น้อมนำเนื้อย่างสาม ชุดมาถวาย แล้วก็ขอพรหลวงพ่อพระพุทธโสธร เป็นการมาเสริมดวงชะตาราศี ดวงไม่เหมาะเคราะห์ไม่ดีราศีไม่ผ่องใส เลยแนะนำว่า ไปบูชาหลวงพ่อพระพุทธโสธร และก็สิ่งสำคัญนอกจากนั้น นอกจากนมัสการพระรัตนตรัย ใจต้องสงบก่อน เมื่อใจสงบมันก็เป็นพลังชีวิต ต่อหน้าหลวงพ่อพระพุทธโสธรสักเล็กสักน้อย และก็ย้าย มาบูชาหลวงปู่เจ้าปู่สมิงพราย นะ ทำใจให้สงบนะ ถ้าใจวาวุ่นก็ยังไม่พบ แก่นสารเท่าที่ควร นะ ทุกอย่างในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าหลวงพ่อ โสธร ต่อหน้าเจ้าปู่สมิงพราย หรือนั่งบนเขาไร่ใต้ร่มไม้ ถ้าใจสงบมันมีผล นะ มันมีผลกับชีวิต ใจสงบเป็นบุญ ใจวาวุ่นเป็นบาป บุญนั่นแหละคือมงคล นะ วันเดือนปีเรียกว่าโชคชะตาหรือดวงชะตา เรามาเสริมบารมีของบุญ ด้วยการสงบจิตสงบใจ นะ จะคิดว่าต้นไม้ไม่ดี ก้อนหินไม่ดี เขาก็เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมะแบบนั้น เราสำคัญก็ ทำจิตใจให้มันสงบ และจะพบสุข ปัญหาชีวิตมันก็ผ่อนคลาย นี่คือวิถี แห่ง วิถีพุทธ นะ นอกเหนือจากเป็นแหล่งบางคนในชีวิตมืดมิดมืดมนเลย คนอื่นเขาไม่เข้าใจ ไปอธิบายบอกเขาก็เหยียบย่ำซ้ำเติม เหมือนอย่างคุณนายหลายคุณนาย สังคมที่สูงสูง เรามองในคราบในสายตาว่าเขามีความสุข ไปเป็นคุณนายนายพลนายพัน บางครั้ง ลูกเจ้าของไว้เหมือนเป็นทาสรับใช้เขา นะ บางที สามีแอบไปมีน้อยได้หลายคน แต่พอแฟนโทรศัพท์กับพิษกับพิษ มันหาทางออกไม่เจอ นะก็หาความสงบนี่แหละหนทางแก้ทุกข์ได้ดีที่สุดนะ อาตมาไม่ตั้งเวลา ก็ได้1 นาที2 นาทีอย่าไปตั้งว่าต้องครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเขาเบื่อ เดี๋ยวเขาก็เป็นของเขาเองแหละเราตั้งแล้ว จุดธูปจุดเทียนกราบก็มานั่งสักนาที2 นาที ถ้าเขาสงบได้นั่นคือคำตอบที่ดีที่สุดของพิธีการต่างๆแต่ถ้าใหญ่แต่งาน ความสงบไม่มีมันก็ยากต่อการแก้ปัญหา ความสงบเท่านั้น เรียกว่าเอาความสงบสยบปัญหาทุกปัญหา นี่คือวิธีการของพระครูปลัดมานพสมาหิโต พยายามแนะนำว่า ยิ่งต่อปากต่อคำก็ยิ่งยืดยิ่งยาว ใช่ไหม ปัญหายิ่งมากยิ่งนำเรื่องปัญหาไปบอกเพื่อนบ้านก็ยิ่งไปใหญ่ แทนที่จะให้กำลังใจกลับ สมนำหน้ากูว่าแล้วกูว่าแล้วเป็นเรื่องจริง สงบที่หลวงพ่อหน้าหลวงพ่อพระพุทธโสธรเสร็จก็มาต่อที่เจ้าปู่สมิงพรายเด้อ เดี๋ยวก็จะมีต้นไม้มาปลูกข้างๆให้เขามีที่พึ่ง เมื่อกี้ก็นำเนื้อย่างเกาหลีมาถวายแล้ว จะเห็นคุณค่าช่างเถอะตัดปัญหาเรื่องของโลกออกบ้าง ตัดปัญหาเรื่องที่อยู่นอกกายเราออกไปบ้างเรามาดูที่ใจเรานี่แหละตัวของเรา นะก็ฝากท่านใดที่ เจอทางตันนะมีโอกาสก็แวะเวียนมากันแล้วกัน ไม่มีเงินไม่เป็นไร มาสงบใจนั่นคือทรัพย์อันยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตพระครูปลัดนะ ทรัพย์ภายนอกเราได้มามากมายแล้วแหละ เหลือแต่ทรัพย์ภายใน ถ้าเราทำไม่ได้ก็แนะนำชาวโลกเอาดีๆเนาะ โอ้ จะว่าอะไรค่อยใจสงบนะเอาอะไรเป็นอารมณ์ก็แล้วแต่ใจ หาทางชีวิตยิ่งหายิ่งติดหนี้ ยิ่งหายิ่งปัญหาเยอะเนี่ยแกบอกนะ ไอ้ตอนยังไม่ดิ้นรนก็ไม่เห็นจะเป็นหนี้พอดิ้นรนยิ่งเป็นหนี้ก็มามองที่ใจ เอาสาธุสาธุ ใครที่สะดวกก็ทักทายมาเด้อเดี๋ยวจะแนะนำ